อย่างนั้นน้องอันนี้เก๋
สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้พามาดูรถหล่อครับ เนี่ยพี่มาจากสุรินทร์ โอ้โห มาจากห้วยเสนง
ห้วยเสนง
โอ้โห
ยอดห้วยเสนง
คันนี้ออกคลิปพี่วุฒิด้วย
อืมคลิปชีวิตด้วย
พี่วุฒิดำซิ่งดินด่วน อูช่างยาวครับ ชุมพลบุรี โอ้แต่งได้เท่มากเลย อันนี้ตีสดเลยแบบ
ลาดรถเลย
โอ้ซื้อสดมาเลยครับ
เมื่อข้างกนอง
เก้าสิบ เก้าแสนเนาะโอ้
นองเลย
อูช่างยาว
อย่างนี้มันได้กรวบเลยก็อันนี้ที่ปูนี่โอยเลยพร้อม
อ๋อ ปูพื้นให้ด้วยครับ
ปูพื้น
อืมเคป แอร์เย็น
เอเย็นเจี๊ยบ
เย็นเจี๊ยบเลย รถเพิ่งออกมาได้สี่เดือนเนาะ นี่ครับ
ที่เส้นปิงบนเทละอ
อ๋อสามเดือนกว่า
วุฒไทยตินะดองเอ้ยไทยบอ
ๆเครื่องเครื่องเท่าไหร่เครื่อง
สองพันสี่
สองพันสี่เขามันเร็วไหม
ก็มันเร็ว
อ๋อเป็นเครื่อง
อี โอ แปดอี
อ๋อแปด อี
ครับไม่ใช่ เจ็ด อี แปด อี
ดูครับ สวยงามมากเลยนะ
แต่โอ้ยมนุษย์จ้าบอก็ได้ค่าถอยบ้านไรจังเอฟก็พูดพักโอ้ยพัก
อืม ไม่ได้ขับเอง
ขับเอง
ขับเอง
ขับเองเลย
บางฝุ่นถอดออกข้างหน้าถอดออก
ข้างหน้าถอดออกแล้วเมียนแตร่หมู
อ๋อ
ฟังคุณนะ
ถอดทำไม
คุณ
มันฝุ่นขายต่อไหม <laughs> ไม่ขายหรอกเอาไว้ใส่ โอ้สวยจริงครับ โปร่งเลดกันชนเลดแก้มเลด โอ้
โปร่งเนี่ยเมียนตะกิ้วดะไปเตียบอัน
อ๋อมีชายกันชนด้วย
ใช่
กันชนเบี้ยวหน่อยแล้วนะ
นี่ได้คอยปะ
<laughs>
คอยปะ หอบสะ
ดูมีหมวก
เปมันพด มูเวียมาตรฐาน ผมแล้วหมู รถไอ้ซีโคก็นุกลิงแดง
อืม
เฮ้ย
เนี่ยรถใหม่ๆครับ อะไรก็สวย
สวยหมดไอ้ตะเริกไม่ยังสั่งตุอย่างนี้เลยตะเรือดอลกี่เดอะโมนะกบาลเวียนะ
สวยไปหมด อ๋อ
ดอลกี่เดอะโมไปท่าเรือนะ
อ๋อให้ไปเลือก
ตะเรือเลยนี่ตะเรือ เอออู้เลย
เกิดแบบหัวคัสซี
เออหัวคัดซี
อ๋อเราไปเลือกเอาเลย
เลือกเอาเลยเราสั่งเราไม่รีบแต่ถ้าไปติ้งยากี่จอบตู้อ้อยมันโซลออได้
อืม
มันได้ยา
นี่อันนี้แบบไปเลือกเอาเลยเนาะ
เออตะเรือตู้สั่งกี่ตู้เลย เลี้ยงเงี้ยไม่ขอมุ้ย กัตโพ
กระบะมาตรฐานห้าสิบ
มือลิกมือปะปะละ
อ๋อ
ลิกปุ๊บนะปะละ
ตรงนี้
ลิกปะละกูดเลย
อืม ตรงนี้ไป
เอ้ยเจ๊ไว้แต่กระบาล
โดนหลัก ล้อลีดครับโอ้ซื้อสดเลยครับสุดยอดเลยนะ โอ้ถังน้ำมันก็มีเกให้ดูครับ
ฮัลโหล อ้าวพ่อกดยังไงล่ะ ไม่มาอยู่นี่
สวยงามครับ อ๋อนี่นะครับ เก้าแสนบาท เครื่อง เจ โอ แปด อี โอ้ช่างยาวครับ สมราคาอยู่เนาะ เพื่อนๆว่ายังไงครับ กับ ตัวรถสเปครถแล้วก็ ชุดอะไรแต่งนะครับ เก้าแสนซื้อสดเลยครับคันนี้โอ้โหสุดยอดมากเลย ทำไงจะมีตังค์ซื้อเหมือนเขาเนี่ย อ่ะหนูข้างบนก็มีไฟครับมีชุดแต่งให้มีหมวก โอเคก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้ได้พามาดูรถแต่งสวยๆนะรอๆจากสุรินทร์
បើ បើទៅ ทีมงานน้องเมียนรออยู่นี่ อีสุได้จะใจ
ปลายแฝดสาม อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ